หลังจากที่ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ได้นำนวัตกรรมจักรยานชาวนา มาถ่ายทอดและมอบให้กับชาวนาในตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเครื่องสีข้าวทำให้ต้องเสียทั้งเงินและเสียเวลาในการขนส่งข้าวเปลือกไปสียังโรงสีที่อยู่ห่างไกลออกไป วันนี้ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ของเราได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อติดตามผลสำเร็จของนวัตกรรมนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม เมื่อ หก สัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ได้นำนวัตกรรมจักรยานชาวนา ผลงานการประดิษฐ์คิดค้นของอาจารย์รุ่งสว่างบุญหนา อาจารย์จากวิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชน ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว โดยมีจิตอาสาจากวิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษและวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เป็นกำลังสำคัญ เพื่อให้ชาวนาสามารถลดการพึ่งพาโรงสีและพ่อค้าคนกลาง โดยได้มอบไว้ให้ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดและลานอเนกประสงค์ เพื่อให้คนในชุมชนได้ใช้จักรยานชาวนาอย่างทั่วถึง และเป็นต้นแบบการเรียนรู้ให้กับชุมชนอื่นๆที่สนใจต่อไป
วันนี้เจฟฟรีย์พร้อมด้วยทีมจิตอาสา Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม นะครับเราก็กลับมาที่ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาติดตามความคืบหน้าของโครงการจักรยานชาวนา ที่เรามอบให้กับชุมชนแห่งนี้ไปนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเครื่องสีข้าว ตอนนี้โครงการนี้คืบหน้าไปถึงไหนไปติดตามกันครับ
ชาวนาในตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ต่างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาปั่นจักรยานชาวนา ที่ตั้งอยู่ณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด และลานอเนกประสงค์กันแทบทุกวัน เรียกว่าใครว่างก็จะมาแจ้งชื่อและรอคิวนำข้าวเปลือกมาสี เพื่อนำไปรับประทานกันคนละ สองถึงสาม กิโลกรัม ตามกำลังแรงปั่นของแต่ละคน บางที่แรงเยอะหน่อยก็ปั่นจักรยานสีข้าวได้ถึงครั้งละ ห้า กิโลกรัมเลยทีเดียว นอกจากจะช่วยประหยัดเงินในการซื้อข้าวสารมารับประทานได้ถึงเดือนละกว่า สี่ร้อย บาทแล้ว ยังทำให้ชาวบ้านทุกเพศทุกวัยได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ที่สำคัญคือสุขภาพที่แข็งแรงจากการออกกำลังกายปั่นจักรยานสีข้าว และได้รับประทานข้าวกล้องที่อุดมไปด้วยจมูกข้าว และสารอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองครับ
ถึงก็เซ็นชื่อ พอเซ็นชื่อเสร็จป้าจ่อยก็เป็นคนปั่น พอปั่นเสร็จคนใหม่เขาก็มาอีก ถ้าคนน้อยก็ปั่นแค่กิโลครึ่ง ถ้าคนเยอะสี่ห้าคนก็ปั่นวันละสองกิโล มันไม่เหมือนข้าวเราสีสีตามสีใหญ่ อันนี้มันมีวิตามิน
และหลังจากที่ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ และมาร่วมกันเป็นพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดนวัตกรรมจักรยานชาวนาแล้ว ทางนักศึกษาและอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ยังได้มาช่วยซ่อมแซมดูแล และบำรุงรักษาจักรยานชาวนาอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับสอนวิธีดูแลเบื้องต้นอย่างง่ายๆ นอกจากนี้ยังได้ศึกษาต่อยอด และพัฒนาจักรยานชาวนาให้สามารถสีข้าวได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
จากการที่ปั่นคนเดียวนะครับเราออกแบบให้มีการปั่นสองคนถ้าออกแบบเสร็จก็จะทำตัวอย่างขึ้นมาตัวหนึ่งก่อนแล้วก็ชาวบ้านเอาเอาไปเทสนะครับถ้าเกิดว่าเราช่วยกันปั่นเนี่ยกำลังก็จะเพิ่มขึ้นนะคิดว่าในการสีข้าวก็มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
หลังจากที่ชุมชนศาลาลำดวนนะครับได้นำนวัตกรรมจักรยานชาวนาไปใช้เห็นผลดีแล้วนะครับ ทางเกษตรอำเภอเมืองสระแก้วนะครับก็ได้ใช้พื้นที่นี้แหละครับให้เป็นพื้นที่แหล่งเรียนรู้นวัตกรรมต้นแบบเครื่องสีข้าวพลังงานคน เพื่อจะได้นำความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับชุมชนอื่นๆต่อไปครับ
หลังจากที่ได้มาร่วมกันรับฟังถ่ายทอดนวัตกรรมจักรยานชาวนากับชาวชุมชนศาลาลำดวน ทางเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์และการต่อยอด เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และความยั่งยืนให้กับอาชีพชาวนา จึงได้มาให้ความรู้เพิ่มเติม เรื่องการรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนศาลาลำดวน ผลิตข้าวกล้องบรรจุถุงขายเอง เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคาข้าวตกต่ำและยกให้เป็นชุมชนนำร่อง ให้ชุมชนอื่นๆ มาศึกษาดูงานเป็นต้นแบบต่อไปครับ
เราก็ได้ส่งเสริมชาวบ้านนะครับ ให้แปรรูปผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ให้เป็นข้าวกล้อง ถ้าเรามีการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งเนี่ยเราอาจจะมีการสนับสนุนงบประมาณในการหาเครื่องบรรจุภัณฑ์แล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้าข้าวของเรา ก็จะทำให้กลุ่มเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและภาคภูมิใจมากนะครับกับนวัตกรรมจักรยานชาวนาที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำแล้วก็ร่วมมือกันนะครับพัฒนาต่อยอดเพื่อชาวนาไทย ซึ่งก็เป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับและสุดท้ายเราก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ร่วมสนับสนุนข้าวฝีมือชาวนาไทย แต่ว่าสัปดาห์หน้า Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม เราจะไปสร้างสุขให้กับชุมชนไหนต้องติดตามชมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ชุมชนใดที่มีปัญหาต้องการให้ทางโครงการ Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม หานวัตกรรมไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ